โอ้โหบอท <laughs> สุดยอด
อะไรเจอบอทเหรอ
แต่บอทยิงเสียสมาธิมากเลยเมื่อกี้ รู้ว่าเป็นบอทไง ระวังเขาชาร์จพร้อมกันอะ เขาวิ่งพร้อมกัน
อุ้ย
เอาอะ เต้
อ่ะระเบิดเล่นใหม่
สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเติม Pubg จากที่ไหน ผมมีร้านเติม ยู ซี เกม Pubg มาแนะนำ ชื่อร้านว่า Top Up Gamer เพราะเป็นร้านที่ราคาถูกที่สุดในตลาด และเติมไวมากๆ วิธีการเติมก็ง่ายๆ ใช้แค่เลข ไอ ดี และชื่อตัวละครก็เสร็จเรียบร้อย ไม่เกิน ห้า นาทีก็ได้รับ ยู ซี แล้ว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเติมจากเว็บ Pubg โดยตรง ไม่มีโดนแบนแน่นอน หากสนใจให้แอดไลน์ไปที่ แอด Top Up Gamer อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะ ไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะครับ เติมดี เติมไว เติมปลอดภัย เติมที่ Top Up Gamer
โอเคได้ยินเสียงคนละ ข้างผมเต็มเลย
เอ๊ะพี่ยังไม่มีปืน พี่มีครบทุกอย่างยาเยอะอะไรพร้อมแต่ไม่มีปืน
พร้อมแล้วมาหาผมเดี๋ยวนี้ เขากำลังจะลุมสกรรมทำร้ายผม
ให้พี่ไปหาคิวงั้นหรือ
เขาอยู่บ้านนี้
Watch out!
บ้านนี้ที่ไหนล่ะบ้านพี่ก็มี
โอ้ยโอ้ยพี่แก๊ปผมโดนลูกซอง พี่แก๊ปผมโดนลูกซองอีกแล้ว
โดนอีกแล้ว
โอ้โหเต็มหน้าเลยนี้
พี่บ่าวชอบกินลูกซองจังเลยนี่
พี่บ่าวไม่ชอบลูกซองนี่อุ้ยมันยิงตอร์ปิโดนี่
อุ้ย <laughs>
โอ้ที่นี่มันยะราหรือเปล่า มันมาแล้วพี่บ่าว
ได้พี่ได้ยินเสียงมาแล้ว
มันอยู่บ้านนี้นี่
Watch out! Watch out!
บ้านนี้นี่ ตึกสูงสูงนี่ โอ้โหตึกสูงสูงไม่อยากไปเลยนี่ มันวิ่งกันเต็มเลยนี่พี่บ่าว
อันนี้น่าจะเป็นบอทนี่
มันอยู่ตึกสูงๆนี่
Watch out!
เอาไงกับมันดีนี่ โอ้โหไม่อยากขึ้นไปจริงๆเลยนะ
แม่งเสือกสูงกว่าเราด้วย เอาไงดีนี่
แป๊บนึงนะ ขอทำใจแป๊บ แต่ผมมีปาซูก้าแล้วพี่บ่าว เอาแม่งเลยละกัน พี่แก๊ปต้องนำผมอะเดี๋ยวผมยิงบาซูก้าให้ ผมถือผมถือบังบังคกอยู่พี่
ได้
ดูดีๆนะพี่มันอยู่ข้างบนนั่นแหละหน้าชั้นสุดท้าย
โอ้ยบันไดบันได
อ
โอ้ย
ืม
เฮ้ย เสียงใครกระโดดมานี่ มีคนมาเจมเรานี่ กำลังขึ้นมาแล้วนี่ถึงแล้วนี่
ตายนี่ ปั๊มยาแป๊บนี้
ช่วยช่วย
มียาปะมียามียาปะมียาปะพี่อะ
อย่าเสียงดัง มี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 
โอเค
มีมี
ผมมีไม่ผมถามเฉย
อ๋อโอเค
มันอยู่ที่ตีนเรานี้
แป๊บตึงพี่ปั๊มยาอยู่
มาอีกแล้วนี่ ฮะ เสียงมันอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้ เออมันอยู่ไหนวะ
ห้องนี้เปล่าวะ
ไม่มี เข้าไปดูแล้วนี่ไงข้างล่างหรือเปล่า
พี่แก๊ปผมว่านะพี่ ขึ้นมาผมหน่อย
อุ๊ยติดประตูหาย
วันนึงผมเก็บบางคกกัน
นี่เด้
ขึ้นมากับผมหน่อย
ไหนวะ
Surprise, motherfucker.
อุ๊ย
เฮ้ย พี่เข้ามายิงมาดิ
มันอยู่ไหน
ขวา เออ กูว่าแล้วนี่มันต้องอยู่ตรงนี้
เอ้ย เออ แล้วทำไมเสียงเหมือนอยู่ข้างล่างเลยวะ
กูว่าแล้ว
เสียงไม่ยังเหมือนอยู่ข้างล่างเลย
มีคูณสามไหมนี่
อุ้ยมีเอ็มโฟด้วยนี่ มีไหมมีคูณสามเหลือไหม
ไม่มีนี่
ไม่มีเลยถ้าเรากระโดดไปเกาะตึกฝั่งนู้นได้วะ
ก็ได้ ทำให้ดู
เชื่อไม่ถึง
อ้า
เนี่ย โอ้โ
อย่าเท่าอย่างนี้นี่ พี่แก๊ปหาบางโคกให้ผมหน่อยเดี๋ยว
โอ้โห ไปหาจากไหนนี่ ไปดีกว่าวงมาแล้ว
ไปไปไป คูณสามก็ไม่มีนี่
เอาไปหาเก็บจากพวกมันก็ได้คูณสามอ่ะ
แล้วเราจะยิงสู้กับมันยังไง
เดดดอทไง
โอ้ยข้างบนนี่
นี่ไง ไอ้ดู นี่แต่งตัวเป็นชาติชัยนี่เลย หลานปุก
มันยิงกันตรงไหนวะ เฮ้ย น้องไปสามน้องไปสอง น้องไปตัวหนึ่งพี่
นี่ไง แต่คุณสามใส่มันมา
เฮ้ย ตาย What
อุ้ยนู่นน่ะบนเขานู่นน่ะ
มีคุณสามปะ
ไม่รู้ยังไม่ได้ฟาร์มเลยได้วินเก้าสี่มาก็บอกแล้ว เป้งเป้ง ไป เผื่อมีใครมาจุยจุดเรา
มีคนมาชิดเราอะ
ใช่ใช่ ไอ ไอบอทวิว อุ้ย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  คุณสามก่อนหานี่ไงเจอแล้วคุณสามหนึ่งอันอยู่ได้ยัง
ยังพี่
อ่ะไปก่อน
ขออันนี้เลยไอ้ลูกกระสุนเขียวลูกกระสุนเขียวอะ
เอาไป เอาทุกอย่างเลย
ใช่พี่ผมไม่ได้ฟาร์มผมยิงอย่างเดียวเลยเมื่อกี้เกาะก็แตก ตอนนี้ชีวิตผมไม่ได้มีอะไรดีเลยพี่
หาเอาได้เลย
ไอ้คนวิ่ง
ไหนวะ
ตอนนี้
Watch out!
อุ้ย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 
พี่เราต้องวิ่งเหรอ
เราจะไปยังไงสิ เฮ้ยไม่โค้งช่วยพวกเนี้ย
นี่ผมวิ่งแบบ ผมวิ่งแบบดิจิตอล
โอ้ย โอ้ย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 
ช่วยพี่ได้ปะเนี่ย
ได้ได้
พี่แก๊ปขบวนนี้มีคูณสาม
อะ
Watch out!
ศพตรงหิน
โอเค
ศพนี้นะคูณสาม
I got supplies.
โอเค
พี่วิ่งซ้ายมา ต้องวิ่งซ้ายล่าง
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกูใจเย็น โอ้ย
กูอ้อมหินด้วย
จริงๆพี่อยู่เนี่ยนังจุก อยู่เลย
เพราะพี่ตัวใหญ่ออกมาเลยเห็นพี่
โอ้ โอ้
โอ้โหเฮียโคตรเจ็บ มันอยู่ตรงไหนนี่พี่บ่าว
นี่นี่วิ่งอยู่วิ่ง อยู่
Watch out!
เฮ้ย พี่แก๊ปพี่ต้องมาด่วนเลยผมน้องสาม
จิบหายแล้ว
รอดอยู่รอดอยู่พี่
พี่บ่าวใจเย็นเย็น
แต่ตัวนี้คมมากเลยพี่ มันยิงเข้าหัวผมทุกนัดเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หมวกแตกเลยอะหัวแดนเลยอะ ตัวนี้คมตัวนี้คม
มียาเปล่า
มีมีมี ยาคมเยอะ มันต้องเข้าวงนะพี่บ่าว ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำนี่นี่
Watch out!
วิ่งลงเขาแล้วนี่
วิ่งลงเขาไปหมดแล้วนี่เอาไปเข้าวงดีกว่า
เข้าวงดีฝ่านี่ มันน่าจะเหลือสามตีครบเอ้ยสามคนครบเลยนี่
ใช่พี่เห็นมันวิ่งสามคนเลยเมื่อกี้
เฮ้ย มันยิงกันเองมันเนี่ย
ยิงพี่นี่แหละ
เอาเหรอ เฮ้ยตรง airdrop พี่เต็มเลยวิ่งกันเต็มเลย
มันยิงใครวะยิงทิวเหรอ
ยิงผมดิ โอ้ย มันยิงบางโคกใส่ผมนี่ ตัวหัวไปสองเม็ด ชุดใหม่ตรงนี้
Watch out!
ไหนวะ
หินก้อนนี้ไงพี่
Watch out!
สโมกก็แล้ว เออนั่นแหละ
ชุดใหม่เนาะ
ดันดิ
วิ่งไปหลัง airdrop ละ
หลังกล่องแล้ว ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้
อุ้ยหือมีตัวอ้อมชุดใหม่เจ็บหนักเกาะเกิดแตกหมดแล้วไงวิ่งทะลงเขาดุ๊ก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 อะสองชุดใหม่สองตัวเลย เอามัน สุดยอดอุ้ยสิบสามคิว
โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบายจุ๊กรู